วันนี้เรายังอยู่กันที่ Self Defense Network ครับ โซลูชันอัจฉริยะในด้านการป้องกันระบบเครือข่าย ที่จะช่วยให้องค์กรของคุณมีความมั่นคงทางด้านระบบและข้อมูลมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากรูปแบบการป้องกันมาตรฐานที่มีมาตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับ ยังมีคุณสมบัติอื่น ๆ ที่สามารถป้องกันระบบของคุณให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามต่าง ๆ ด้วยครับ เริ่มที่คุณสามารถใช้โซลูชันนี้ร่วมกับซอฟต์แวร์ด้านการจัดการความปลอดภัยแบบรวมศูนย์อื่น ๆ ที่ใช้อยู่บนเครือข่าย ทำให้เราสามารถควบคุมคุณสมบัติด้านความปลอดภัยของอุปกรณ์ทุกชิ้นได้จากซอฟต์แวร์เพียงตัวเดียวครับ และก็สั่งงานให้อุปกรณ์ต่าง ๆ ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัวด้วย ในโซลูชันนี้นะฮะยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่เรียกว่า Adaptive Threat Defense ครับ โดยตัวระบบสามารถวิเคราะห์เหตุการณ์การกระทำเพื่อเปรียบเทียบรูปแบบที่มีอยู่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจัดอยู่ในข่ายที่เป็นอันตรายหรือไม่ครับ หากเป็นเช่นนั้นก็จะทำการสกัดกั้นการกระทำดังกล่าวโดยทันที และผู้ดูแลระบบยังสามารถตั้งเงื่อนไขต่างๆ เพื่อกลั่นกรองการกระทำดังกล่าวได้ด้วยครับ อย่างเช่น หากมีการโจมตีระบบในแบบ ดี ดี โอ เอส ก็อาจสั่งตัดการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบเครือข่ายจาก ไอ พี address นั้นๆ โดยทันทีในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะบล็อกเป็นราย ไอ พี address หรือจะบล็อกทั้งกลุ่ม ไอ พี address ที่ใกล้เคียงได้เช่นเดียวกันครับ ระบบตรวจสอบ เอ็น เอ ซี หรือ Network Access Control เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งที่โซลูชันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเพื่อลดความเสี่ยงของระบบครับ โดยตรวจสอบว่าคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้ที่กำลังพยายามเข้าสู่ระบบนั้น มีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ตามนโยบายทางด้าน ไอ ที ขององค์กร อย่างเช่น ติดตั้งซอฟต์แวร์แอนตี้ไวรัสหรือไม่ Windows ที่ใช้อัปเดต patch ความปลอดภัยล่าสุดหรือไม่ จากนั้นจะทำการคัดแยกผู้ใช้ไปยังปลายทางตามสถานภาพของตัวเครื่องของผู้ใช้เองครับ อย่างเช่น หากปลอดภัยครบถ้วนตามเงื่อนไข ก็ให้เข้าระบบได้ตามปกติ แต่หากยังไม่ปลอดภัย ระบบจะกันเครื่องดังกล่าวไว้ในโซนพิเศษ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์สามารถปรับปรุงคอมพิวเตอร์ของตนเองก่อนการล็อกอินเข้าระบบในครั้งต่อไปเป็นต้นครับ อีกหนึ่งโซลูชันที่มีบทบาทและเข้ามาช่วยในการติดตามวิเคราะห์และก็โต้ตอบในด้านระบบความปลอดภัยก็คือ มาร์ส ครับ มาร์ส หรือ Monitoring Analysis and Response System ชื่อก็บอกได้ตรงตัวครับว่ามีความสามารถในการวิเคราะห์ภัยคุกคามได้อย่างถูกต้อง ช่วยลดจำนวนการแจ้งเตือนของระบบที่ผิดพลาด ลดงานของผู้ดูแลระบบลง และยังมองภาพรวมของการคุกคามอย่างเป็นระบบ สามารถนำเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มาวางประกอบกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อมองหาแนวโน้มในการโจมตีระบบได้ครับ โดยมีความสามารถในการศึกษาลักษณะของระบบเครือข่ายและสภาพแวดล้อม ตลอดจนอัปเดตข้อมูลรายละเอียดของภัยคุกคามแบบอัตโนมัติ มีการเก็บบันทึกรายละเอียดต่างๆ และแสดงผลในรายงานได้อย่างครบถ้วน และก็มีความสามารถในการตรวจสอบภัยคุกคาม แนะนำแนวทางแก้ไข และสืบค้นไปยังต้นตอของภัยคุกคามดังกล่าวได้อีกด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับโซลูชันที่จะเข้ามาปกป้องเครือข่ายและข้อมูลในองค์กรของคุณ วันนี้ยาวทีเดียวนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามครับ